ชีสจ้ะ ค่ะพี่ขอบคุณจ้าของ
มีห้ารสชาติเหรอครับ
ค่ะมีห้ารสชาติ
ห้ารสชาติ
ใช่แล้ว
เส้นแบบนี้นะโอ้ครับผม
ใช่ครับ จะเป็นประมาณนี้
ทอดทอดไม่ทันแล้วตอนนี้
ที่ถูก
โอ้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านข้าวเกรียบปลาเขย่านะครับ นี่ฮะ พิกัดตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
สนามหลวงสองกรุงเทพมหานครนะนี่ครับ
ไม่เอาอะไรนะ
แปลกครับร้านนี้มีของเขย่าด้วยนะนี่เป็นพิซซ่านะครับ พิซซ่า sour cream นะครับ ก็ ถุงละยี่สิบบาทนะครับสามสามถุงห้าสิบบาทครับ ก็มี นี่นะ บาริก้าชีสต้มยำพิซซ่า sour cream นะ
อ๋อมันจะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ครับมีห้ารสชาติเหรอครับ
ค่ะมีห้ารสชาติจ้า
ห้ารสชาติ เขย่าฟรี
ใช่ใช่เขย่าฟรีค่ะเขย่าก็คือเป็นรสชาติไปอะค่ะ
อ๋อเขย่าฟรี ครับอืม
ก็
แต่รสชาติดั้งดั้งเดิมว่าทานทานได้อยู่แล้ว
ทานได้เป็นมีรสชาติอยู่แล้วค่ะ
เรามีรสชาติอยู่แล้วนะ
ค่ะมีรสชาติแล้วถ้าเกิดว่าเราก็มาดัดแปลงให้มันน่าสนใจขึ้นนะคะเคยเป็นห้ารสชาติเนี้ยคนก็ติดใจค่ะ
ครับครับ ครับ โอ้ครับผมโอ้โหแปลกแปลกครับร้านนี้แปลกเพิ่งเคยเห็นครับ
เอาขายถุงละยี่สิบสามถุงห้าสิบจ้ะ
ครับ สามถุงห้าสิบ ขายวันไหนบ้างครับที่นี่ฮะ
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
สามวันนะครับ
ที่ตลาดเนี้ยค่ะ
ครับ
พี่รอแป๊บนะจ๊ะ
อันนี้ทำเองเหรอครับ
อ๋ออันนี้ของเรารับมาจากปัตตานีค่ะเพราะว่าที่มีมีเพื่อนค่ะมีมีเพื่อนปัตตานีเราก็เลยเอ่อลองชิมลอง
โอ้ของใต้เลยนะครับ โอ้
หาไปจนพบเจ้าเนี้ยค่ะที่ว่าเขาอร่อยดี
ครับอ๋อ
เขาก็เลยมาลองทอดขายดูค่ะก็มีคนติดใจมีลูกค้าประจำแล้วอะค่ะ
ครับผม ครับ ขายขายนานนะครับที่นี่ฮะ
อ๋อที่นี่ขายได้ประมาณสักสามสี่เดือนแล้วค่ะ
สามเดือนแล้วโอ้โห
ค่ะ
แต่ละวันนี้ก็ได้หลายร้อยถุงแล้วครับเนี่ย
ก็เป็นสิบกว่าโลได้
สิบกิโลโอ้โห
ค่ะ ถ้าเป็นเส้นดิบนะคะ
ครับ จำนวนเยอะนะครับเนี่ยเพราะว่ามัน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 เบานะฮะ
ได้อยู่ค่ะ
มันเบานะฮะ
ค่ะพี่
ชีส sour cream ปาปริก้า
อยู่ที่อยู่ที่ร้านพี่มีมีเบอร์ไหมครับพี่
อ่าศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
สี่ศูนย์สามเก้าครับผม
สี่ศูนย์สามเก้า
ใช่
ถ้าใครสนใจก็โทรมาพี่ก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม
อ่าชื่อพี่อะไรครับ
อ่าตี้ครับ
พี่ตี้
ใช่
โทรหาพี่ตี้เลยฮะถ้าใครจะเอาข้าวเกรียบไปทอดนะครับ
ครับ ผมไม่ติดให้นะชีสมันจะไม่มีสีสันแค่นั้นเองเนาะ ของ เอาอะไรบ้าง
ขายดีครับ
ชีสพิซซ่าค่ะแล้วก็ปาปริก้า
โอเค ชีสพิซซ่าปาปริก้า ช้าหน่อย โทษครับ
นี่ลงใหม่มันจะเป็นเส้นๆนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้เส้นแบบนี้นะโอ้
ใช่ครับจะเป็นประมาณนี้
ลงนานวันไปก็จะฟูนะ
ใช่ครับ
เหมือนอ่าแคบหมูนะฮะ
อ่า
ประมาณนั้นนะอารมณ์ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นเลย
นี่ครับฟูแล้วครับ
โทษทีนะคะให้รอนาน
นี้เราก็ต้องพยายามไม่ให้มัน
ต้องต้องคอยคนนะ
ให้มันสุกครับต้องต้องให้มันโดนน้ำมันให้ทั่ว
ครับโดนน้ำมันให้ทั่วนะ
ต่อให้เราใส่น้ำมันเยอะกว่านี้ก็มีค่าเท่ากัน
ไฟแรงไหมครับเนี่ย
แรงพอสมควรครับผม
แรงอยู่นะ
อ๋อไม่ใส่เลยได้จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปรอก่อน
ขายขายนี่สามวันแล้ววันอื่นไปขายที่ไหนครับ
อืม มีไปไปขายอยู่ที่เอ่อ ตลาดคลองสานครับ
ตลาดคลองสาน
ใช่ นู่นเลยแถวเอ่อเจริญนครอะไรพวกนี้แถว อะไรอะท่าเรือของที่ท่าเรือคลองสานเลยครับ
ท่าเรือคลองสาน
ใช่ครับ
เป็นตลาดเย็นเหรอ
เช้าครับผม
เป็นตลาดเช้าโอ้ขายตลาดเช้านะ
ใช่ ตลาดเช้าก็ สามชั่วโมงก็หมดแล้วครับ
ครับโอ้
หมายถึงของด้วยนะ
ครับครับครับ
ของเราก็หมดแล้ว มากกว่านั้นก็หมดเวลา
ครับ ก็จะยาวๆอารมณ์แบบเฟรนช์ฟรายนะ
ครับคล้ายๆกัน
ครับคล้ายๆกัน ก็มีแบบอารมณ์แบบแคบหมูด้วยนะ หลายอย่างเลยครับ ทอดทอดไม่ทันแล้วตอนนี้
เคยขายไปพักหนึ่งปะ ร้านท้ายอ่ะเออร้านท้ายบางทีแบบไม่ค่อยมีคนไปอย่างเงี้ย
พอใกล้ๆจะสามทุ่มก็โทรมาบอกกลับไม่ทัน
พี่รอแป๊บนึงนะ ของเปล่าชีสแล้วก็อะไรนะ
ตอบไม่กล้ารับปากรอแป๊บนึง เดี๋ยวก็เอา คู่แข่งเยอะ ไม่คู่แข่งเยอะ
สองหนึ่งห้าการกสิกรจ้ะ สองแปดแปด เจ็ดสามหก พี่เอาต้มยำอะไรนะ
ปิ้งเข้าใจไหม
ต้มยำปาปริก้า
แบบแล้วก็เปล่าๆโอเค
แล้วแล้วเวลามันเวลาเวลามันไม่มีที่อ่ะ มันไปกระจุกกันอยู่ข้างหลังหมดเลย เข้าใจปะ เออ
แล้วถ้าถ้าถ้าใส่ผง ถ้าไม่ได้กินเลยมันจะ
ไม่เป็นไรอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยพี่
ไม่กรอบ อ๋อ
แต่ถ้าเวลาพี่เปิดแล้ว กินทานไม่หมดพี่ปิดถุงไว้ก็คืออยู่ได้เป็นอาทิตย์ไม่เหม็นหืน
อ๋อ สามารถเก็บได้เป็นอาทิตย์เลยนะ
ค่ะ
จ๋า
ใช่อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะของเราจะทอดใหม่แล้วก็ถ้าเกิดไม่โดนลมเนี่ยจะอยู่ได้นานเลยแล้วก็ไม่มีการเหม็นหืนค่ะเราลองมาแล้วเราก็เลยบอกลูกค้าได้
ครับ ครับ นานเลย ครับ
ประสบการณ์มีทั้ง
ทดสอบมาแล้ว
เราทำเองทั้ง
ใช่ทดสอบแล้วพี่ไม่นั้นหนูก็ไม่บอก
ว่าได้นานขนาดไหน
ทั้งลูกค้า
ค่ะไม่งั้นหนูไม่กล้าบอกพี่
บอก
ครับ
เพราะว่าบางทีแบบ
เพราะว่าวิธีการกินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถ้าเกิดอยู่ไม่ถึงเนี่ย มาลูกค้าไปซื้อไปกินแล้วเขาไม่เหม็นหืน
ครับ บางทีก็ บางทีก็กินหมดเลยนะฮะ
อ่าอย่างสมมติอย่างสมมติบางคนเนี่ยถุงหนึ่งกินสามคนใช่
เราก็อยากให้ลูกค้ากลับมาซื้อเราซ้ำไง
ครับครับ
ไหมแต่ละคนบางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่กินก็อาจจะไม่ได้ ปิดปากถุงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าแล้วเขามากินต่อในวันรุ่งขึ้นมันก็ยังกรอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า
ครับผม
อันนั้นก็คือเกิดจากที่ลูกค้าเขากินแล้วเขามา มามาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง
ครับ
มันข้าวเกรียบปลา
ใช่ เป็นข้าวเกรียบปลาค่ะ
พี่ขายสะเดาน้ำปลาหวาน ซื้อ ไม่เวลาน้ำปลาหวานไม่มีใครมาซุกหรอกแต่พอเขามาพอแฟนเปลี่ยนไป เขาไม่ทัน ไม่ทันใช่ปะแล้วพอมันพอไม่ทันปุ๊บ เราต้องมาร้านร้านอื่นมาช่วยใช่ปะแล้วพอลูกค้าไม่เห็นเรา เขาก็ เขาก็รู้สึกว่าเออไม่เอา ตอนนี้กลายเป็นว่าลูกชิ้นไม่ค่อยมี แต่โดนัทข้างหลังไม่เต็มเลย
ขนมครกอะตอนนั้นที่หนูบอกว่ามีสิบกว่าร้านอยู่ ตอนนี้ที่หาร้านขนมครกเนี่ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วทีเนี้ยมีอยู่ไม่กี่ร้าน
ค่ะพี่ขอบคุณจ้าขอโทษนะคะรอนานหน่อย
สามถุงห้าสิบ ทอดไม่ทันเลย
นุ้ยจ๋า
ชีสจ้ะ
นุ้ยขายพี่ขายเจ้านี้แล้วนุ้ยลองดูนะพี่เขาสั่งทั้งหมดอ่ะเจ็ดถุงนะ
ที่หนึ่งที่ถุงนึงนะ
อีกถุงนึงผสมได้ไหมคะ
ได้ได้จ้ะ ชีสกับ sour cream ได้จ้ะ ได้จ้ะได้ ชีสปาปริก้าชีสปาปริก้าแล้วก็ชีส sour cream นะ โอเคจ้า
ผมเอา sour cream หนึ่ง
จ้ะ
ธรรมดาไปไหม
ธรรมดาหนึ่ง
sour cream หนึ่งธรรมดาหนึ่ง
แล้วก็ อะไร
เดี๋ยวบอกแม่ค้าอีกทีตรงนี้แม่ค้าไม่รับไม่รับ
ชีส
ออเดอร์
สามถุงครับ
ชีส sour cream แล้วก็ชีสปาปริก้าใช่ ถ้าผิดผิดต้องเตือนหน่อยนะพี่ค่ะตอนนี้กำลังเบลอร์
งงง มีความงง ข้าวโพดค่ะสิบบาทเลยจ้า
มีพี่เขาใส่
ขอบปูอัดมีนะคะพิเศษข้าวโพดเลยจ้า
อันนี้ชีส sour cream นะมันจะออก แยกถุงไปได้ได้พี่ใหญ่พี่แยกถุงให้จ้ะ
ผสมสองอย่างเลยครับ
จ้าผสมได้จ้ะสามอย่างเขาผสมให้
จะกินเป็นยังไงครับเนี่ย
ต้องถามค่ะ
ต้องถามลูกค้า
จะกินเป็นยังไงครับเนี่ย
บางทีเราเคยชิมแต่
เคยเลยครับเคยเคยชิมแล้วอร่อยใช่ไหมโอ้ครับผม sour cream นี้มันจะออกเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยครับ เออครับผมแปลกๆดีครับ
อันนี้ชีสปาปริก้าจ้า อันนี้ชีส sour cream
อีกถุงเอาเหมือนกันเป็นสามถุง
อ๋อโอเค
ของหนูว่าแยกออกมา
อ่ะ
เห็นไหมผมบอกแล้ว ว่าให้บอกแม่ค้าผมไป
สิบบาทเลยจ้า
ไม่ <laughs>
ไม่ใช่
เออไม่ทันเลยแล้วน่าจะหมดแล้วนะเนี่ยพี่สั่งสั่งไว้
ต้มยำแล้วก็ พี่หกถุงเนี่ย พี่เอาไปสามถุงไม่พอแล้วตัวเอง
หมดแล้วนะ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับไม่ทันแล้วนะครับ สิบห้าโลโอ้สิบห้าโลนะ สิบห้าโลก็ขาย สาม สามสี่ชั่วโมงหมดนะฮะ สิบห้าโล ใช้เวลาเร็วมากครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ